อ่ะโอเคครับ มาตอนนี้ใช่ไหมก็จะต่อ test ทั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะครับ ต่อชั่วคราวนะฮะ เสียบเข้า terminal นี่นะ โอเคเสียบปลั๊กนะครับ ปาบ โอเคสว่างหลอดสว่างแล้วก็ดับลง เดี๋ยววัดไฟกันนะครับตอนนี้ ทีนี้ไฟ เอ ซี เติม เอ ซี ก่อน เจ็ดร้อยโวลต์นะครับ เอ็น แอล สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ วัดเทียบขาสองเท่าไหร่เอ่ย สองเทียบหนึ่งตอนนี้นะครับ เทียบหนึ่งนี่ เอ ซี สวิงนะครับ เดี๋ยวตั้งเป็น ดี ซี หน่อย ดี ซี พันโวลต์เทียบ N เทียบ N นะครับ สวิงประมาณนี้นะฮะหก เจ็ดห้าเก้านะฮะ เทียบ L เทียบ L ก็เท่านี้ ก็คือสวิงนั่นเองนะครับ ขาสองสวิง จะวัดไฟ เอ ซี ไว้ตรงขาออก ดูว่า ตัว power module ทำงานไหมนะครับ ตัวนี้ตั้ง เอ ซี เจ็ดร้อยโวลต์นะครับ เสียบนี่นะแบบยังไม่มีโหลดนะครับ การเปิดนะครับ ไฟเขียวติดนะครับ พัดลมยังไม่หมุนนะครับโอเคพัดลมหมุนนะฮะ อ่าออกแล้วเนี่ยห้าร้อย อ่าแล้วก็ตัดไปนะครับ เมื่อกี้ออกห้าร้อยโวลต์นะครับ ปิดกันนะฮะ เมื่อกี้วัด แดง แดงขาวนะครับ โอเคต่อไปจะวัด ขาวส้มนะครับเดี๋ยวปิดก่อน จะย้ายสายมิเตอร์กันนะฮะ โอเคครับต่อไปจะวัดขาวส้มนะครับ เปิดแล้ว มอเตอร์หมุนนะครับ ไฟแดงนี่จะกระพริบนะครับ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บไฟสื่อสารนะฮะ เอ๊ะ น่าจะตัดอยู่นะ เดี๋ยวฉันจะลองปิดนะฮะ ตอนนี้ยังไม่จ่ายออกนะ น่าจะปลด นั่นน่ะ ลองปิดได้ ไฟสื่อสารจะหายกระพริบไหม ปิดรีโมทแล้ว ถ้าเชื่อมสายแล้วจะกระพริบนะฮะ ตัวนี้จะกระพริบตลอด แอล อี ดี หนึ่ง เดี๋ยวต้องรีเซ็ตใหม่ ชักปลั๊กกัน ที่มันตัดไปนะครับ ไม่ได้ต่อ มอเตอร์นะครับ หรือคอมเพรสเซอร์เอง โอเค เสียบใหม่นะฮะ สื่อสารจะกระพริบนะครับ โอเค เปิดใหม่นะครับ ต้องรอให้ลมหมุนกัน โอเค หมุนแล้ว ออกมา ขาวส้ม ยังไม่ออกนะ ยังไม่จ่าย โอเค นี่ออกครับ ออกแป๊บเดียว อ่า ห้าร้อยกว่าโวลต์นะครับ โอเค ก็จ่ายเนี่ย ไฟจ่ายออกนะครับ โอเค ปิดก่อน มอเตอร์จ่ายออก แสดงว่า power module ทำงาน นะครับ แต่ว่าอาจจะมี เพราะว่าเสียง oscillate นะครับ ของ switching หรือเปล่านะครับ สิบห้าหรือสิบสี่โวลต์ อาจจะมีปัญหานี่ก็ได้นะครับ ตัว ไอ ซี supply นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวช่างแมวจะลองต่อมอเตอร์ test ดูนั้นจะได้หรือเปล่า โอเคครับ นี่ช่างแมวลองต่อมอเตอร์นะครับ แดง น้ำเงิน เหลืองนี่นะครับ ลอง เดี๋ยวอันนี้จะจับกระแสด้วยนะครับ จะตัดผมเดี๋ยวต่อผ่านหลอดไฟอยู่นะฮะ เช็คก่อนลายนิวตันถูกต้องนะ โอเค แต่ switching จะ oscillate มากเลยนะครับ อาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะ เปิดครับ อ่ะมอเตอร์หมุน แสงขึ้นน้อยจัง ศูนย์จุดสี่หนึ่ง แทบไม่ขึ้นเลย แสงขึ้นน้อยมากนะ อ๋อ โทษทีจัดตรงนี้ ตั้งสองแอมป์ถึงจะขึ้น จุดศูนย์ศูนย์ เก้านะครับ อืมตรงนี้ไม่ขึ้นเลย น้อยมาก เดี๋ยวสิจะทำงานหรือเปล่า โอเค มอเตอร์หมุนได้นะครับ speed ได้นะ ทำงานได้เนี่ย ก็ไม่เสียนะครับบอร์ด แสดงว่าน่าจะมีปัญหาคอมเพรสเซอร์นะครับ ตรงนี้หมุนได้ดีเลย กระแสขึ้นแค่นี้เอง ศูนย์จุด หนึ่งเก้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เอ๊ะกิบแอมเป็นอะไรวะต้องวะเนี่ย มันกินน้อยจัง เอ ซี วัดได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ตั้ง ยี่สิบ แอมป์ โอเค แล้วก็ตัด เพราะว่าน่าจะเช็คความร้อนไม่ได้นะครับ อืม พัดลมยังหมุน อ่ะ ตัดดับละ แล้วก็กระพริบสีส้ม อ๋อ สีนะ สีฟ้า อืม หมุนได้นะ คอมเพรสเซอร์เดินได้แป๊บหนึ่งแล้วตัด อืมอ่ะลืมวัดไฟขาออกเลย เดี๋ยวนะถอดปลั๊กใหม่ครับ reset ใหม่กัน เดี๋ยวต้องวัดไฟ เอ ซี จุดนี้แล้วออกเท่าไหร่ ลองกับมอเตอร์เครื่องซักผ้าได้เลยนะครับ อ่ะต่อมิเตอร์ตรงนี้ครับ ขาวแดงนะครับตั้งเป็น เอ ซี ไว้เดี๋ยวเปิดใหม่ ไฟถูกลงนะ ลายนิวตันต้องถูกนะครับ โอเค เปิดใหม่อีกทีเมื่อกี้ลืมวัดโวลต์ว่าออกเท่าไหร่ แต่โวลต์ก็ไม่น่าจะเกินนะมีโหลดเมื่อกี้ไม่มีโหลดก็ออกอยู่ อ่ะไฟเย็นหมุนนะครับ ไฟ เขียวติด แอล อี ดี สีแดงกระพริบนะครับ รอแป๊บหนึง เดี๋ยวค่อยวัดค่าดูเทอร์มิเตอร์นะครับเท่าไรบ้าง กระแสกินน้อยมากนะครับตอนนี้ เพราะว่าโหลดมันเป็นแค่มอเตอร์มั้ง แต่ไม่ขึ้นเลย ตั้งสองแอมป์นะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สามเก้าโอเคมอเตอร์ speed หมุน ออกที่นี่ สองร้อยสามร้อย ออกทำงานนะครับสองร้อย สองร้อยยี่สิบไม่เกินสามร้อย นิ่งนะครับ จะไม่หยุดด้วย พอมีของ Sharp ก็ใช้มอเตอร์ตัวนี้ลองได้เลยนะครับ โอเค นี่นะก็รู้ว่า power module ทำงาน แต่ว่าแรงไฟน่าจะมีปัญหาเรื่องแรงไฟหรือเปล่า คือมีเสียง oscillate นะครับ ของภาค supply ครับ โอเค เดี๋ยว ถอดปลั๊กนะครับ เดี๋ยวช่างแมวจะวัดค่าเซ็นเซอร์ก่อนยังไงก็คงต้องลอง เอ๊ะ C เขาเปลี่ยนมายังวะเสียง oscillate C เหมือนเปลี่ยนมาแล้วนะ แนวหน้าตัวใหม่นะเนี่ย C เหมือนเปลี่ยนมาแล้วฮะก็เหลือ ไอ ซี หรือเปล่า ต้องลองเปลี่ยน ไอ ซี ดูนะตอนนี้ ไอ ซี สองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างแมว วัดค่าเซ็นเซอร์ก่อน เอา หัวหลักคอมกันแล้วกันนะครับ ตั้งที่ สองร้อย เค นะครับ มีที่ให้จิ้มไหมเนี่ย ขอจิ้มวัดแป๊บหนึ่งครับ โอเค วัดนี้ ได้ สามจุดหก เค นะครับ ดูตรงของคอยล์เย็น มาดูสีส้มนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็ง สิบจุดสอง เค นะครับ ตีไว้ สิบ เค สีเหลืองนะครับ เซ็นเซอร์เทอร์มิเตอร์อุณหภูมินะครับ เซนเซอร์อุณหภูมิ หกจุดเก้า เค นะครับ โอเค อ่ะยังไงช่างแมวลองเบิกอะไรมาเปลี่ยนดูอีกทีนะครับ รอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ อาการเปิด ทำงานไปแล้วก็ตัดนะครับ โอเค นี่ก็ลองเปลี่ยนค่า C ดูด้วย แต่ C น่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะ ดูนะ ร้อยห้าสิบไมโครห้าสิบโวลต์เหรอ oscillate นะ โอเคครับ ยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ หวังว่าช่างแมวช่วยได้นะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน โอเค กับ แอร์ SHARP INVERTER นะครับ ตามตอนต่อไปครับ